เพื่อให้ญาติโยมได้มีความเข้าอกเข้าใจ โลกที่เราอยู่ ถ้าเราเห็นสัตว์เดรัจฉาน เขาก็มาด้วยความหลง คนไหนที่มีความหลง เช่นหวงข้าวหวงของหวงทรัพย์สมบัติ ก็จะเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เพราะก่อนตายนั้นมีความหลง หรือบางคนตอนเป็นมนุษย์ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา เมื่อตายไปแล้วก็จะมี สุคติเป็นที่ไป หรือไปสู่เทวโลก หรือไปเป็นชาวฟ้าชาวสวรรค์มีวิมาน มีบริวารมากมาย หรือบุคคลที่ปฏิบัติธรรมจนได้ฌานสมาบัติ หรือเผากิเลสให้หมดไม่มีความโลภโกรธหลง ก็จะไปสู่พระนิพพานไม่ต้องกลับมาเกิดอีก หรือบุคคลที่ยังมีบุญและบาป บุญก็ทำบาปก็ทำ ก็จะมีความสุขและมีความทุกข์มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะใช้บุญ ที่ตัวเองทำไว้ก็จะมีความสุข เช่นมีเงินมีทองมีลาภมียศมีทรัพย์สมบัตินี่ก็เพราะบุญเก่าแหละ หรือบางคนก็เกิดเป็นมนุษย์เหมือนกับเขา แต่มีความทุกข์ยากในเรื่องการหาสตังค์หาการงาน สุขภาพไม่ค่อยดีบ้าง ก็เกิดจากว่าชาติก่อนไม่ค่อยได้ให้ทาน ไม่ค่อยชวนคนอื่นทำบุญจึงไม่มีบริวาร ยิ่งเที่ยวเบียดเบียนสัตว์ฆ่าสัตว์เกิดมาชาตินี้ก็เป็นมนุษย์ที่ มีความเจ็บมีความป่วยมีความบกพร่อง หรือบุคคลที่ เป็นผู้ได้ฌานสมาบัติปฏิบัติธรรม ก็จะได้เกิดเป็นชั้นพรหมซึ่งมีหลายชั้น หรือบุคคลที่ทำบุญก็ทำแต่ทำด้วยความไม่ค่อยเต็มใจทำตามๆเขาด้วยจิตที่เลื่อมใสบ้างไม่เลื่อมใสบ้าง ก็จะเกิดเป็นเทวดาชั้นต่ำๆเรียกว่าภูมิเทวดา ซึ่งการเป็นเทวดาก็มีทั้งหมด หกชั้นด้วยกัน ฉะนั้นหรือคนที่เกิดมาแล้วทำแต่กรรมชั่วทำแต่ความเดือดร้อน เขาให้เกิดมาทำความดีด้วยเพราะว่าตนเองนั้นเคยเกิดเป็นสัตว์นรกมาก่อน เคยเป็นคนโหดเหี้ยมโหดร้ายทารุณ เมื่อใช้กรรมเสร็จแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ยังมีจิตใจที่โหดเหี้ยมโหดร้ายทารุณเที่ยวฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีความโหดร้ายขาดเมตตากรุณา เที่ยวฆ่าคนบางฆ่าสัตว์บางไม่ทำความดีก็กลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกหรือไปตกนรกอีกเช่นกัน ฉะนั้นทางที่ เราจะไป หลายทางด้วยกัน เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน พุทธเจ้าท่านตรัสว่าอบายสี่ เป็นเช่นกับเรือนของเราหรือเป็นบ้านของเรา บางคนก็มาเกิดเป็นมนุษย์ไปเป็นเทวดาก็มีบางคนไปเป็นเทวดากลับมาสร้างบารมีไปเป็นชั้นพรหมก็มี หรือบางคนเกิดเป็นชั้นพรหมกลับมาสู่โลกมนุษย์ก็ไปคบพวกไม่ดี พวกที่ชวนในทางกรรมทำกรรมชั่ว ก็ไปเกิดเป็นสัตว์นรกเลยไปจากสัตว์เดรัจฉานก็มี ฉะนั้นเวลามันต่างกันเหตุที่คนเราเกิดมาแล้ว ไม่มาเจอกันอีกหรือหายไปเลยก็เพราะว่าทำบุญไว้ พอตายไปแล้วก็ไปสู่โลกสวรรค์กว่าจะได้ชมวิมานตนเองเมืองมนุษย์ก็ผ่านไปเป็นเวลานาน หรือบางคนที่เกิดมาทำกรรมชั่วตายไปแล้วก็ไปตกนรกอบายภูมิ บางทีเราทำบุญไปให้ก็ไม่ถึงเพราะเขาอยู่ที่ลึกเกินไปชั้นที่ลึกเกินไปหรือเขาไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยหรือเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์เราทำบุญให้เขาก็ไม่ได้ แต่ถ้าไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมนี่เขาก็จะรู้ว่า ใครทำบุญอุทิศให้ไปบ้าง ฉะนั้นบุญที่เราทำอุทิศให้ใครก็ตามเมื่อเขาไม่ได้รับเนี่ยมันก็เหมือนกับไปรษณีย์ ที่ส่งไปแล้วไม่มีผู้รับก็กลับมาถึงเรานั่นเอง เหตุนั้นบุคคลที่ทำบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วก็ตาม หรือทำบุญให้กับใครก็ตาม เจตนาที่จะให้เขาแต่เขาไม่ได้รับแต่บุญนั้นก็ได้กับลูกหลานญาติพี่น้องที่ร่วมกันทำนั่นเองทำด้วยจิตที่เลื่อมใสทำจิตใจที่เบิกบาน เกิดมาชาตินี้ก็จะมีหน้าตาแจ่มใสมีความร่ำรวยมีบริวาร มันก็เหมือนกับที่มาเกิดแล้วก็มีญาติพี่น้องมีความร่ำรวยพอๆกัน หรือมีความยากจนพอๆกัน เช่นสามีภรรยาที่อยู่ด้วยกัน ก็เพราะเคยทำบุญด้วยกันมา เมื่อทำบุญด้วยกันมาแล้ว อธิษฐานที่จะอยู่ร่วมกันบางทีอายุต่างกันนิดหน่อย ก็เพราะว่าอาจจะสามีตายมาก่อนภรรยาตายทีหลังหรือภรรยาตายก่อนสามีตายตามมาทีหลังบางทีก็อายุต่างกันห้าปีสิบปี บางทีก็ต่างกันสิบปียี่สิบปีก็เพราะว่า ทำบุญด้วยกันมาแต่ตายต่างกันคนละเวลาฉะนั้นคนเรานะโยมมีที่มาที่ไปทางนั้นเลยพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนี้นะ